สวัสดีครับเชษฐาฟาร์มอำเภอคูเมือง พามาชมครับอาชีพหนึ่งครับ ของทางฟาร์มของเราครับ ก็คือเลี้ยงไก่บ้านครับ เพาะพันธุ์ไก่บ้านขายนะครับ งามๆครับ กำลังเป็นวัยรุ่นหลายครับ โอ้ยเขาแล่นออกหากินนำป่านำหยังครับ นะครับ กินแล้วเขาก็ออกไปครับ เขาก็จะเป็นเขา เขานี่นะครับข้าวเปลือกครับ ข้าวเปลือกข้าวสารครับเอามาเอามาสี เท่เดียวครับรอบเดียว ครับอาชีพที่สร้างรายได้ครับ มื้อนี้ก็ออเดอร์สามตัวครับ จะพามาเบิ่งว่า เราเฮ็ดจั่งใดเนาะ นะครับพี่น้อง นี่จะเป็นคอกอนุบาลของเรานะครับ อนุบาลไก่บ้านนะครับพี่น้อง เบิ่งไก่ฟาร์มได้เห็นไก่ขาวๆ เป็นไก่บ้าน มีหลายสีครับไก่ทุ่งนาเนาะ ลายคือนกกระเว้าก็มีครับลายคือนกเอี้ยงนกเขาก็มีนกตูมก็มี เป็นลายๆเนาะครับ สีดำสีขาว หลากหลายสีครับ เป็นคอกอนุบาลของเราครับ ก่อนที่เราจะเอาออกจากนี้เราก็จะหยอดวัคซีนนะครับ หยอดวัคซีนแก้โรคข้ออักเสบกับ นิวคาสเซิลนะครับ เราก็จะปล่อยนะครับ ตัวนี้ก็ เกือบร้อยแล้วครับคันบ่ร้อยครับคันบ่ว่าร้อย หลายอยู่ครับ อันนี้เป็นลูกคอกนะครับลูกคอกของเราเองเดี๋ยวก็ มื้อแลงก็สิเก็บเข้ามาอีกครับ ครับมื้อนี้มีออเดอร์ครับมื้อนี้ ออเดอร์ทุกวันครับ มีออเดอร์สามตัวครับ ยอดจับได้สอง เหลืออีกหนึ่ง ไก่ทุ่งนาครับ จับยากจักหน่อย ตัวนี้โลเก้าขีดครับ ร้อยเก้าสิบบาท ตัวนี้โลห้าขีด ร้อยห้าสิบบาท ค่าเฮ็ดสามสิบบาทครับ เฮ็ดให้พร้อม ส่งแถวละแวกใกล้เคียงครับนำหมู่บ้าน ทางไกลเขาก็ส่งบ่ได้เด้อ <laughs> มาเอาเอง งามครับ เหลือง ครับ ร่นแบบบ่ต้องให้น้ำมันเขาออกนะครับ คันน้ำมันออกก็จับยากมันจะ เบิ่งบ่งามปานใด มันก็เหลี่ยมดีอยู่แต่ว่านี่เวลาเราขนส่งมันก็จะ บ่งามครับให้มันไปออกในหม้อต้มดีกว่าครับ มันจั่งเหลืองครับ ความมันมีแน่นอนครับ ไก่ทุ่งนาครับ ตัวนี้ โลเก้าขีดครับ งาม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับเชษฐาฟาร์มอำเภอคูเมืองนะครับ สวัสดีครับ